สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวปลั๊กพ่วง นะครับ ซึ่งเป็นปลั๊กพ่วงที่ผมทำขึ้นมากับมือนะครับ สักครู่ เป็นปลั๊กของ K-Box นะครับ ตัวนี้มีหกช่องนะฮะ ตัว body เป็นโลหะครับ มีมีอ่า ไฟแจ้งสถานะด้วยนะครับว่าไฟเข้าไม่เข้าแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดแล้วก็มี อ่า ตัววัดกระแสนะครับว่ากินกระแส กี่แอมป์ และและวัดแรงดันไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเสียบปลั๊กให้ดูครับว่ามันทำงานยังไง ส่วนตัวนี้เป็นสายไฟที่ใช้ต่อพ่วงนะครับ เป็นขนาดความยาว เจ็ดจุดห้า เมตรนะฮะ ก็จะมีตัวตัว power con ที่จะมาต่อเข้ากับตัว ปลั๊กพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊ก ตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบฮะตัวนี้ ปลั๊กเสียบที่ทำที่เป็นของอย่างอย่างดีเลยครับ ตัวหนึ่งก็หลายตังค์นะฮะเดี๋ยวผมจะมาต่อไฟให้ดูว่า อ่าหน้าจอปลั๊กทำงานยังไง นี่ครับผมหลังจากที่เสียบปลั๊กแล้วเนี่ยสถานะไฟเข้ามันจะจะแจ้งเตือนนะครับว่ามีไฟเข้า แต่ไฟหกช่องนี้นะครับ แต่ยังไม่มีไฟเข้าครับจะเข้าในต่อเมื่อเราเปิดไฟ สวิตช์ on off ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเลยเปิดให้ดูครับ พอเปิดแล้วเนี่ยสถานะแรงดันไฟ สองร้อยยี่สิบสามโวลต์ อยู่ที่ห้า ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะฮะ ตัวแอมป์เนี่ยยังไม่ทำงานนะครับในตอนก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้งานปลั๊ก ปลั๊กตรงนี้ กระแสเนี่ยจะนับเป็นแอมป์นะครับถ้ากระแสน้อยแอมป์ก็จะไม่ขึ้นนะครับ จะลองทำให้ดูนะครับเดี๋ยวลองเสียบวัสดุไออุปกรณ์ให้ดูนะครับ ให้เสียบปลั๊กแล้วนะครับแล้วกระแสกระแสแอมป์จะขึ้น สามจุดหนึ่ง แอมป์นะฮะตัวนี้เป็น ไดร้อนนะครับไดเป่าลมร้อนกระแสจะขึ้นสามแอมป์นะฮะแต่ถ้าเร่งเนี่ยกระแสจะขึ้นเป็นเจ็ดเป็นห้าแอมป์นะครับ เจ็ดจุดสอง แอมป์เลยครับอยู่ที่ความแรงของ ไดลมร้อนนะฮะ ซึ่งปลั๊กตัวนี้เป็นปลั๊กที่ผมทำขึ้นมากับมือเอง วัสดุคุณภาพมากนะครับ ปลั๊กตัวนี้ป้องกันไฟไหม้ด้วย ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ